ตัวนี้ FC เอาไปเฮ็ดได้เลยครับ confirm แซ่บ บ่แซ่บให้อมขี้มาพูดใส่หน้าผม <laughs> สวีดัสสวัสดีครับผม NiKY tv และก็เพจนิกกี้กินไปทั่ว มื้อนี้ผมสิพาเพื่อนๆมากิน ตำเล็บมือนาง แล้วก็ใส่หมูยอ แล้วก็เส้นนี่สิเป็นเส้นมาม่าลวกครับนี่ครับเตรียมมาละเส้นมาม่าก็ลวกมาม่า2ห่อครับ นี่ครับเล็บมือนาง เล็บมือนางแล้วก็ หมูยอครับ เล็บมือนางนี่กับหมูยอนี่ผมเอาไปต้มสุกเลยนะครับเอาเป็นว่าบ่รอซ่า เดี๋ยวไปเบิ่งผมตำกันเลยครับ ลุย นี่ครับให้เบิ่งเลย TFC เอาไปตำกิน สูตรบ่หวงครับ <laughs> ผมลืมสากไม่ต้องผมลืมสาก <laughs> เดี๋ยวผมไปเอาสากก่อนครับโอ้ยมาตำแนวไหนเนาะบ่ได้เอาสากมานำแป๊บนึงนะครับเอามาครับพี่น้องมานี่ ไปเอาสากมาแล้วครับ ฟ้าวไรอย่ามันคำก่อนลืมหอดสาก ไหมบ่เว้าไรครับ มืดแล้ว5:30แล้ว อันดับแรกอะ กระเทียมครับ6 กีบ ตำให้ละเอียด พริกครับผมใส่ทั้งพริกแห้งพริกสดเลยนะครับเด้อ ผู้ใดอยากใส่พริกสดหรือว่าอยากใส่แต่พริกแห้งก็ได้ นี่ กำหนึ่งครับ แซ่บๆน้ำกันครับ คืออยากเผ็ดๆแล้วก็ยำกรุบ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  ของเล็บมือนาง ถั่วฝักยาวครับผมใส่3 ฝักครับ เด็ดลงไป โอ้หอมขนาดเลยพี่น้อง โอ้เฮีย ปรุงต่อครับบัดนี้ มีหลักการเหมือนเดิมครับเพราะว่า FC สิเอาไปเฮ็ดกินน้ำ นี่ครับ ประมาณ1ช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลปี๊บ ผงนัวครับใส่หลายแซ่บหลายครับผมใส่1ช้อนครับ น้ำกระเทียมดองครับ สิใส่บ่ใส่ก็ได้นะครับแล้วแต่สูตรไผสูตรมัน1ช้อน1ทัพพีครับ น้ำปลาแดกครับ2ครับ น้ำปลาครับ1ครับ มะเขือเทศครับ ผมใส่4หน่วยนะครับ หมักนาวนี่ปลูกอยู่สวนนี่นะครับสวน ต้นมันก็อยู่ทั้งนั้น นะเห็นปะ ไปเด็ดมาเมื่อกี้นี่ ใส่หมดหน่วยเลยครับ ใส่หน่วยเครื่องไปเลย ซิมน้ำครับ หันขาดเราได้เขาก็ เติมได้ครับ น้ำตาลปี๊บมันละลายกัน มาพ่อมา เขาพอเขาจะเลิกงานครับ แซ่บเลยครับพี่น้อง เอาเพกลงไปครับ เล็บมือนางกับ หมูยอ หอมเปรย์ครับใส่ ต้นหนึ่งครับ เดี๋ยวลงไปเลย เพิ่มความหอมครับ เส้นมาม่าครับ พ่อปิดประตูให้เนี่ยพ่อ ซิมมึงครับ แซ่บ เทใส่จานกินโซ่ พี่ๆน้องๆเลยครับมัน โอ้ เฮียใส่ขาผม หามเลย บ่ได้เอาบวงมานำครับเอามาตะพี่เหมือนเดิมครับ กินง่ายๆครับอย่าไปกินยาก เอาให้เบิ้งครับ เป็นไงครับ สีสันน่ากินปะจวดพี่น้องจวด มาครับบัดนี้จวดน้ำกัน แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ ตำเล็บมือนางใส่หมูยอ เส้นมาม่าครับ ครับ ส่วนนี้ FC เอาไปเฮ็ดได้นะครับคอนเฟิร์มแซ่บ บ่แซ่บให้อมขี้มาพูดใส่หน้าผม <laughs> สิบ่เติมน้ำปลาแดกกันเลยนะครับเด้อแล้วแต่คนมักผมมักน้ำปลาแดกผมก็เลยเติม เอาตามสูตรที่แรกๆตอนแรกก็ได้ บ่ต้องเติมอิหยังบ่ดี แซ่บแซ่บ มาเถิมเด้อบ้าน NiKY tv สวนหลังบ้านตาคำตันครับ น้ำ น้ำปลาแดกนี่นัวขนาดเลยพี่น้องเลย เล็บมือนางนี่โลละ110 บาทได้ครับตีนกับโลละ110 บาทเท่านั้น ใส่มือมึงเลย อย่าซ่องหนาไม่ต้องเปิดไฟอย่างครับ จากนัวหนามปลาแดกจากนัวผงชูรสครับ เดี๋ยวผมมีขนม มากินกับแก้เผ็ด เป็น น้องเม ขนุนทอด รส บาร์บีคิวครับ ถุงละ35 บาทครับ พี่อยู่โรงพยาบาลเพิ่นเอามาขายให้ลูกสาวเพิ่น ก็เลยซอยเพิ่นอุดหนุน อย่ามากินกับว่าแซ่บบ่ รีวิวให้ฟรีครับ บ่คิดตังค์ครับ รีวิวให้ฟรีซื้อเพิ่นพร้อม แก้เผ็ด แซ่บครับ เพิ่นว่าจำปาดะว่าซั่นคนไทยเอิ้นจำปาดะ เป็นนั่นขนุน อบแห้ง เนาะ กับอยู่ครับมีรสดั้งเดิมหลายรสอยู่ครับ บ่ได้ใส่เฟซมาให้อันผู้ใดสนใจกับอยากลองก็คอมเมนต์เข้ามาใต้วิดีโอนี้เลยครับเดี๋ยวผม อาจจะบอกว่าเพิ่นซื้อหยังผมจะไปถามเพิ่นให้ <laughs> เข้ากันอยู่ ครับ แก้เผ็ดได้ครับ จะมีเบอร์โทรให้พร้อม ครับ ไม่เนี่ยแก่เผ็ดป่ะ มาอัดคลิปย่ำไหนบ่มีแนวแก่เผ็ดครับ สดน้ำ แซ่บแซ่บ ได้หมดแล้วพี่น้องเอ้ย อู้เผ็ด เทต้องแก้เผ็ดอีกก่อน ต้องแก้เผ็ดครับสุดยอดเลยครับ ครับครับ สุดยอด แซ่บทั้งสี่บ่เก็บไว้กินผู้เดียวครับ เดี๋ยวเอาไปเมียกินน้ำ เมียกินน้ำครับ เดี๋ยวจะก่อน เอาหมดแล้วครับ โอ้แซ่บหลายสูตรนี้เขาท่าครับ FC สามารถเอาไปเฮ็ดทำตามในครับแซ่บ confirm มื้อนี้ก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้ เจอกัน EP หน้า สำหรับมื้อนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ